ตอนนี้ไปก็พึ่งพากันตั้งใจ คนเรานี่ การที่จิตใจมันไม่มีกำลัง มันอ่อนแอ ก็เพราะตนเองนี่แหละไม่ทำให้เข้มแข็ง ไม่ประกอบคุณธรรมให้เกิดขึ้นในใจ ใจมันจึงได้อ่อนแอจึงพ่ายแพ้ต่ออำนาจของกิเลส บาปธรรมต่างๆ เช่นขาดขันติธรรมอย่างนี้นะ มันก็พ่ายแพ้ต่อกิเลสจริงๆถ้าไม่มีความอดความทนอยู่ในใจแล้ว จะเป็นคฤหัสถ์ก็ตามเป็นนักบวชก็ตาม มันก็เหมือนเหมือนกันนั่นแหละเมื่อขาดความอดทนแล้ว มันก็ต้องพ่ายแพ้ต่ออำนาจของกิเลส กิเลสมันก็จูงไปได้ตามประสงค์ เอ้า มันจูงไปให้ฆ่าสัตว์ก็ไปฆ่า มันจูงให้ไปลักของเขาจี้ปล้นหลอกลวงฉ้อโกงของเขาก็ไป นั่นกิเลสมันจูงให้ไปทำชู้กับสามีหรือกับภรรยาของคนอื่นก็เอา มันจูงให้ไปพูดเท็จพูดคำไม่จริง เพื่อให้เขาเสียทรัพย์เสียสิน เพราะคำพูดของตน อืมมันก็ทำ นั่นกิเลสมันบังคับให้ทำ เพราะว่าตนมันตกอยู่ภายใต้อำนาจของกิเลสเรื่องมันนะ มันจูงให้ไปดื่มเหล้าเมาสุรากัญชายาฝิ่นเฮโรอีนก็เอา นี่สายของบาปนี่นะ ถ้าผู้ใด ขาดขันติธรรม อดกลั้นต่อตัณหาเหล่านี้แล้ว มันก็ต้องได้ไปทำบาป ถ้าเป็นพระภิกษุสามเณร ก็ต้องล่วงธรรมล่วงวินัย สิกขาบทที่ตนสมทานมาแล้ว ความเป็นผู้มีใจอ่อนแอนี่นะ มันย่อมตกเป็นทาสของกิเลสอย่างนี้แหละ สำคัญนะเรื่องนี้นะให้พากันใส่ใจให้มาก ผู้ที่ไม่ตกเป็นทาสของกิเลสตัณหาบาปธรรมเหล่านี้ ล้วนแต่เป็นผู้มีคุณธรรมอยู่ในใจ เช่นมีขันติธรรม ความอดกลั้นทนทาน แล้วก็มีสติสัมปชัญญะ กำกับอยู่ที่ใจ ไม่เผลอ ไม่ปล่อยให้ใจคิดไปในทางบาปอกุศล อ่านี่ แล้ว ตามธรรมชาติธรรมดาของดวงจิตนี่ มันมีกิเลสหุ้มห่อมาแต่อดีตชาติหนหลังนู่นแล้ว เพราะฉะนั้น มันถึงติดตามมาจนถึงชาติปัจจุบันนี้ ดังนั้นจึงต้องมีวิริยะความเพียรอยู่ในใจ เพียรพยายามละกิเลสบาปธรรมที่มันติดสอยห้อยตามดวงจิตนี่มา ตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันนี้นะ มันต้องภาคเพียรพยายาม แล้วไม่สะสมกิเลสใหม่ให้เกิดขึ้น เพียรพยายามละกิเลสเก่านั่น ให้มันเบาบางไป บางคนว่าเพียรละกิเลสเก่าแล้วก็สร้างกิเลสใหม่ขึ้นมา เพิ่มเติมอย่างนี้มันไม่ถูกไม่ชอบเลย อย่างเช่นว่า แต่ก่อนเคยชอบฆ่าสัตว์ตัดชีวิตมาอย่างนี้นะ เมื่อขั้นต่อมานี่เห็นโทษ แห่งการกระทำเช่นนั้นว่าเป็นบาปเป็นกรรม อธิษฐานใจเว้น อธิษฐานใจเว้นแล้วมันก็ยังไม่วายที่จะเผลอไป ยินดีไปในการฆ่าการเบียดเบียนนั้น นี่มันเมื่อกิเลสอย่างนั้นมันไม่ขาดเด็ดออกไป เผลอๆแล้วมันก็ต้องเกิดขึ้นมาแหละความคิดอย่างนั้นนะ เป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้น มันจึงต้องมีความอดความทนต้องมีความเพียรพยายาม ระมัดระวังจิตนี่เสมอไป อย่าให้มันหวนไปสร้างอกุศลขึ้นมาในใจอีกเหมือนแต่ก่อน อันนี้สำคัญมากนะ เพราะว่า ของเก่านั่นนะ นั่นแหละมัน ถ้าหากว่าเราไม่กำหนดละมันนะ มันเป็นเชื้อ ดูดเอาของใหม่เข้าไปสมทบอีก เป็นอย่างนั้นกิเลสนี่มันก็เหมือนกับแม่เหล็กนี่เองเนี่ย ดังนั้นการที่กิเลสมันจะครอบงำจิตไม่ได้ หรือว่ามัน มันจะคลายออกไปจากดวงจิตนี่ ก็เพราะเราทำความเพียรเพ่งพินิจ อยู่ในจิตใจนี่เสมอเสมอไป ความเพียรเพ่งพินิจนี่แหละท่านเรียกว่าเป็นตปะธรรม เป็นเครื่องเผากิเลสให้เราร้อน เมื่อเราเพ่งไม่ท้อไม่ถอยเข้าไป กิเลสมันทนไม่ไหวทนต่อความเพ่งไม่ไหวมันก็ดิ้นนะ นั่นแหละมันดิ้นทำให้จิตใจป่วนปั่นขึ้นมา คนไม่รู้อิทธิพลของกิเลส หรือว่าคนที่ใจอ่อนแอท้อแท้ก็อย่างว่านั่นนะ มันก็หวั่นไหวไปตามอำนาจของกิเลสนั่น ถ้าคนผู้ใดได้ฝึกใจเข้มแข็งตั้งขันติธรรมไว้ในใจ เสมอแล้วอย่างนี้ แม้ว่ากิเลสมันจะดิ้นรนยังไง มันก็ไม่ไหวไปตามมัน เพราะว่ามีธรรมเป็นเครื่องอยู่ในใจอยู่แล้ว ขันติธรรมความอดกลั้นทนทานต่อความชั่วร้ายต่างๆไม่ยึดไม่ถือเอาไว้ในใจ อย่างนี้แล้วใจมันก็สบาย เมื่อใจสบายแล้วเรื่องอะไรจะไป คิดสงสัยไปสร้างกิเลสบาปธรรมอันชั่วร้ายให้เกิดขึ้นในใจมาเผาใจนี้ให้เป็นทุกข์เดือดร้อนนะ สมควรที่จะทำอย่างนั้นหรือ ก็ต้องถามตัวเองแหละ ทั้งสมควรนี่ไม่สมควรแน่นอนทีเดียว เพราะว่า ตนต้องการความสุขความสงบ อันความมุ่งหมายของ จิตใจนี้แท้จริงนะ มันต้องการความสุขความสงบ มาแต่เดิมแหละ แต่ถ้าว่าเมื่อมาถูกกิเลสมัน ครอบงำเอา มันเลยลืมตัวไป ลืมความต้องการของตัวเองไป เลยเพลิดเพลินไปตามหน้าของกิเลส นี่คนที่มีใจอ่อนแอ ไม่ประกอบไปด้วยคุณธรรมต่างๆดังกล่าวมานั้นนะ ดังนั้นน่ะ เราเป็นพุทธบริษัทของพระพุทธเจ้านี่ ควรพากันมีคุณธรรมอยู่ในใจ ความอดทนนี่เนี่ยนับว่าเป็นสิ่งจำเป็นต่อชีวิตจิตใจแท้ๆเลย อดทนต่อความลำบากกลากกลำ ในการทำการทำงาน งานของนักบวชมันก็มีอีกอย่างหนึ่ง งานของคฤหัสถ์ก็มีอย่างหนึ่ง อย่างนี้เนี่ย เกิดมาในโลกนี้มันต้องมีงานทำทุกคน ใครจะไปอยู่เปล่าๆไม่ได้หรอก ผิดกฎธรรมดา เมื่อเกิดเป็นคนพ่อแม่เลี้ยงใหญ่เข้ามาแล้วต้องทำงานทั้งนั้นเลย ไม่ทำไม่ได้ ผิดกฎธรรมดา ไม่ทำงานก็ไม่มีอันจะกินนะบัดนี้ ถ้าเป็นพระภิกษุสามเณร เกลียดค้านทำข้อวัดปฏิบัติ เช่นนี้หมู่คณะก็รังเกียจ เมื่อหมู่คณะรังเกียจแล้วตนเองก็อยู่ยาก เดือดร้อน เป็นอย่างนั้น เพราะว่าไม่ยอมสามัคคีกับหมู่ หมู่ทำข้อวัดปฏิบัติอยู่นี่ตนก็ เฉยเมยไปซะอย่างนี้นะ ไม่เหลียวแลหมู่คณะอย่างนี้ ถ้ามีใครมาตักเตือนว่ากล่าวหน่อยหนึ่งก็ไม่พอใจ ก็เดือดร้อนแล้วทีนี้นะอยู่ยากนั่น มันเป็นอย่างนั้น ถ้าหากว่าพูด ไม่ทำอย่างนั้นนะ ตั้งใจทำตนเป็นคนหมั่นคนขยันต่อข้อวัดปฏิบัติ ไปอย่างนี้ มติของหมู่ของคณะ ควรจะทำกิจธุระอะไร เมื่อเป็นมติออกมาแล้วก็ร่วมกันทำจริงๆ ไม่หลีกเลี่ยงการงาน อย่าไปถือว่าเป็นเรื่องกังวล ไม่ไม่ใช่กังวลหรอกการทำความดีใจก็สบายซ้ำ เมื่อเราได้ทำข้อวัดปฏิบัติไปอย่างนี้ สบายใจ นั่นแหละ ปลื้มใจว่าตนได้ ทำประโยชน์ส่วนรวม เรียกว่าตนได้เฉลี่ยความสุขของตนเองให้แก่หมู่คณะ มันก็ภาคภูมิใจแล้วบัดนี้ แม้เป็นคฤหัสถ์ก็เหมือนกันนะ เมื่อไปอยู่ในชมรมใด เราก็คิดก็ทำกิจกรรมอันจะเป็นประโยชน์แก่ส, สมาคมนั้นๆเมื่อสมาคมนั้นๆได้เห็นความสามารถของผู้นั้นแล้ว ก็ย่อมยกย่องสรรเสริญเคารพนับถือ ถือเอาเป็นผู้นำ ในทางประพฤติปฏิบัติดี ชอบถูกทาง นั่นแหละไอ้ผู้นำ ในโลกอันนี้นะ แต่ถ้าเป็นผู้นำที่ดีแท้ เพื่อนมันต้องฝึกตนมาอย่างโชคโชนนะ ต้องอดต้องทนทำความดีต่างๆแล้วก็อดทนต่อคำด่าว่าเสียดสี ยกโทษตีเตียนจากคนอื่นเลย ไม่หวั่นไหว นี่ ถ้าผู้ใดอดทนได้อย่างนี้ก็ย่อมเป็นที่รักของหมู่ของคณะ แน่นอนทีเดียวอ่ะ เป็นอย่างนั้น ก็ความมุ่งหมายของพระพุทธเจ้านั้น พระองค์ก็มุ่งหมายให้พุทธบริษัทของพระองค์นั่นนะ มีคุณธรรมเหล่านี้อยู่ในใจ สร้างคุณธรรมเหล่านี้ให้เกิดขึ้นในใจ แล้วเราก็จะอยู่ด้วยกันโดยสันติสุขได้ จะเป็นสมาคมนักบวชก็ตามจะเป็นสนาสมาคมของคฤหัสถ์ก็ตามแหละ มันก็อยู่ด้วยกันโดยสันติสุขได้ทีเดียว เพราะว่าต่างคนต่างมีใจคอหนักแน่น ไอ้เรื่องกระทบกระทั่งกันนิดๆหน่อยๆนี้ไม่ถือเป็นเรื่องสำคัญ เพราะคนต่างคนก็มีกิเลส ยังละกิเลสไม่หมด ผู้ใด เผลอเผลอตัวแล้วมันก็แสดงกิเลสอันนั้นออกมา โดยไม่รู้ตัว เอาผู้ใดได้ยินได้ฟังเขาแล้วก็เอาโหสิกรรมให้ไป ไม่ถือสาหาความ เช่นนี้มันก็ ปองดองสามัคคีกันไปได้ มันก็ปองดองสามัคคีกันไปได้ตลอดทีเดียว ถ้าผู้ครองเรือนอย่างนี้ก็ครอบครัวตัวเรือน นั้นก็ไม่แตกสามัคคีกัน รวมกันอยู่ได้ อย่างสนิทใจ ถ้าผู้อยู่ในวัดอย่างนี้ก็เหมือนกันเนี่ย มันก็ต้อง มีคุณธรรมอยู่เหล่านี้อยู่ในใจ มันจึงอยู่ด้วยกันโดยสันติสุขได้ คุณธรรมเหล่านี้ มันเป็นเครื่องประกอบ ศีลประกอบสมาธิประกอบปัญญาให้ มีกำลังแก่กล้าขึ้นไป อย่างว่ารักษาศีลอย่างนี้ถ้าใครไม่อดไม่ทนนะ รักษาไม่ได้เลย อย่างนี้แหละ อย่างเช่นเป็นคฤหัสถ์ เอามารักษาศีลอยู่นี่ เคยทำอาชีพอย่างนั้นมา ไม่ได้ทำแล้วอาชีพฉะนั้นมันเกี่ยวกับฆ่าสัตว์ตัดชีวิตอย่างนี้นะ มันก็ทำไม่ได้เมื่อมั่นในศีลแล้ว อืม มันเป็นงั้น เมื่อทำไม่ได้อย่างนั้นก็ทำอย่างอื่น ทำอย่างที่มันไม่ผิดศีลนั้น ก็อดกั้นทนทานเอา แม้มันจะมีรายได้น้อย ก็ยอม เพราะว่าตนเกลียดต่อบาปไม่อยากสั่งสมบาปขึ้นในตน มันจะนำทุกข์มาให้ในภายหลัง ผู้ใดนึกเกลียดขึ้นมาในใจอย่างนี้แล้วมันก็เว้นได้เลย อันความเป็นอยู่นี่ไม่ไม่คำนึง ขอให้มี มีศีลเป็นเครื่องอยู่ในใจก็แล้วกัน ความเป็นอยู่ภายนอกมีอย่างไรก็บริโภค ใช้สอยไปอย่างนั้น ไม่มีอะไรแล้วก็ไม่ต้องบริโภคใช้สอยมัน ซึ่งของสิ่งนั้นเคยใช้เคยสอยเคยบริโภคมา อย่างนี้นะเมื่อมันไม่มีแล้วก็ไม่ต้องเดือดร้อนมัน ถ้าผู้ใดเดือดร้อนก็แสดงว่ามันมีอุปาทานในเรื่องนั้นอยู่ มันก็พ้นทุกข์ไปไม่ได้ ก็ต้องวางอุปทานให้ได้ อันการที่ เราปฏิบัติตามศีลตามธรรมไป แล้วอย่างนี้นะ จิตมันเดือดร้อนขึ้นมานี่มันก็จะได้เห็นหน้าตาของกิเลส อย่าไปถือว่าเป็นเรื่อง ไม่ดี มันดีแหละ เพราะบางทีนะกิเลสมัน นอนอยู่ใน ภายในใจนู่นมันไม่โผล่หัวออกมา ให้เห็นเลย ต่อเมื่อมันมีเหตุอะไรไม่ดีไม่งามกระทบกระทั่งเข้ามา นั้นในกิเลสเหล่านั้นมันจึงโผล่หน้าออกมาให้คนเห็น คือการที่มันมาทำใจให้เดือดร้อนนั่นแหละวุ่นวายนั่นแหละ นั่นแหละหน้าตาของกิเลส แต่เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วก็ กำหนดรู้เลยว่าเออ กิเลสเหล่านี้เรายังละมันไม่ได้ดีแล้วมันแสดงบทบาทออกมาให้เรารู้ วันนี้เราจะเพียรพยายามละมัน ก็เพียรพยายามเพ่งอยู่แต่กิเลสอันนั้นนะกิเลสเรื่องนั้น อย่างนี้เพ่งเพ่งละไม่ใช่เพ่งดูเฉยๆ เพ่งว่าอารมณ์อย่างนี้ความคิดความเห็นอย่างนี้ควรละ ไม่ควรยึดถือเอามันไว้ นี่การเพ่งไม่ใช่เพ่งอยู่เปล่าๆ เพ่งเพื่อให้รู้แจ้งเมื่อรู้แจ้งเราละอย่างนี้นะ ทำในใจโดยอุบายแยบคายอย่างนี้กิเลสมันก็เบาไปจริงๆแหละ เพราะว่าตนมีสติควบคุมจิตแจอยู่อย่างนั้น ไม่ให้จิตมัน ตื่นเต้นไปตามอำนาจของกิเลสตัณหานะ สติสัมปชัญญะมันคุมจิตอยู่อย่างนั้น เมื่อจิตมันไม่มีโอกาสจะสร้างกิเลสเกิดขึ้นแล้ว กิเลสมันก็เกิดไม่ได้ฮะ เพราะว่าทุกอย่างมันมีใจเป็นใหญ่ดังที่เคยพูดมานั่นแหละ มันมีใจเป็นใหญ่เป็นประธานสำเร็จแล้วด้วยใจ เมื่อใจของผู้ใดเบื่อกิเลสตัณหา เบื่อความโกรธความหลงความ โลภต่างๆหมดนี้แล้ว ไม่สั่งสมมันขึ้นมาอีกแล้วมันก็เกิดขึ้นไม่ได้ ส่วนที่ได้สะสมมันมาแล้วนั้น ก็เพียรกำหนดละมันไปเรื่อยๆเช่นนี้แล้วจะไม่ให้กิเลสมันแห้งไปยังไงแล้ว เมื่อเราทำถูกทางล่ะนั่นเอง <coughs> เหตุที่ไม่สร้างกิเลสใหม่ขึ้นมาก็อาศัยความอดกลั้นนั่นแหละ มันจึงไม่ได้สร้างกิเลสใหม่ให้เกิดขึ้น เพิ่มเติมกับกิเลสเก่า <coughs> เราต้องระมัดระวังตัวไปอย่างนี้เสมอเสมอไปแหละ ผู้ปฏิบัติธรรม ระวังจิตดวงเดียวนี่นะ ไม่ใช่อย่างอื่นใด เพราะว่าจิตดวงนี้มันสร้าง ทั้งความดีสร้างทั้งความชั่วให้เกิดขึ้นในตัวเอง ในเมื่อมันยังไม่รู้แจ้งนะ มันยังหลงอยู่อ่ะ มันเป็นอย่างนั้นเรื่องมันนะ ดังนั้นตัวเองเนี่ยควบคุมตัวเองบัดนี้ ไม่ใช่จิตมีสองดวง เราจะใช้ดวงหนึ่ง ควบคุมอีกดวงหนึ่ง อย่างนี้ไม่ใช่ จิตดวงเดียวเท่านั้นแหละ ตนเองควบคุมตัวเอง ให้เข้าใจอย่างนั้น เมื่อตนควบคุมตัวเองอยู่ได้แล้วอย่างนี้ มันก็ไม่ได้สร้างกิเลสบาปธรรมให้เกิดขึ้น ในใจมันนี้ กิเลสที่มีอยู่แต่เก่านั้นแล้วมันก็อ่อนกำลังลง เพราะจิตไม่ส่งเสริมมัน อย่างนี้แหละ ให้พากันเข้าใจ เราต้องพยายามปัดกิเลสออกจากใจนี้เรื่อยไปแหละ สำหรับผู้ นับถือพระพุทธศาสนา เมื่อรู้แล้วว่าความทุกข์ทั้งหลายมันเกิดจากกิเลส ไม่ใช่เกิดจากผีสางนางไม้ เคราะห์ดีเคราะห์ร้ายอะไรอ่ะ ไม่มีพระพุทธเจ้าไม่ได้แสดงไว้อย่างนั้นเลย ความทุกข์ทั้งหลายมันเกิดจากกิเลส กิเลสมันเกิดจากดวงใจดวงนี้ เป็นผู้สร้างมันขึ้นมันถึงมีได้กิเลสก็ดี มันมันก็สร้างกิเลส มาเผาตัวเองมาแต่อดีตชาติหนหลังนู่น มันสร้างกิเลสเกิดมาชาติใดก็มาสร้างกิเลสเผาตัวเองเรื่อยมา แต่ว่าบาง บางชาติอาจจะเกิดมาพบพระพุทธเจ้าหรือพระศาสนาของพระองค์ พระองค์ใดพระองค์หนึ่งอย่างนี้แล้วก็ได้มีจิตศรัทธาเลื่อมใสได้ทำบุญทำทาน ตามคำสอนของพระพุทธเจ้าแต่ว่า ชาตินั้นน่ะศรัทธาปัญญาก็ยังอ่อนอยู่ ทำบุญกุศลอะไรก็ทำได้แต่นิดๆหน่อยๆไหว้พระภาวนาก็ได้เพียงเล็กน้อยพอเป็นอุปนิสัยปัจจัยอย่างนี้นะ ถ้าอย่างว่าเกิดมาในชาตินี้ บุญเก่านะมันก็มาดลบันดาลให้เกิดศรัทธา เลื่อมใสใน คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเขา ยินดีที่จะปฏิบัติตาม อาศัยบุญเก่าเนี่ยแท้ๆนะมาดลบันดาลนะ ถ้าไม่ต้องอาศัยบุญเก่าแล้วไซ คนทั่วๆไปมันก็คงจะมีจิตยินดี ปฏิบัติตามพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ทั่วไปไม่ใช่เหรอ แต่นี่ปรากฏว่า มีคนจำนวนน้อย ที่มีจิตยินดี ที่จะปฏิบัติตามพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านั่นนะ เนี่ยเราก็เห็นเห็นกันอยู่อย่างนี้แหละ เพราะฉะนั้นนะเมื่อ เมื่อเราตื่นตัวกันอย่างนี้แล้ว พยายามบำเพ็ญไปด้วยความไม่ประมาท ก็จะทำให้กิเลสตัณหามันน้อยเบาบาง ออกไปจากจิตใจนี้ เมื่อกิเลสตัณหาน้อยเบาบางออกไปเท่าไหร่ ความทุกข์ทางใจนี่มันก็น้อยเบาบางเข้าไปเท่านั้น ดังดังแสดงมาขอยุติลงเพียงเท่านี้